ครับเป็นตัวอย่างของจมูกผู้ชายนะครับ คนไข้เคยทำ open มานะครับ แล้วก็ปลายจมูกก็โด่ง แต่ว่าบริเวณหน้าตรงค่อนข้างใหญ่ แล้วก็อีกอย่างคือคนไข้กังวลบริเวณเหนือปีกจมูกนะครับ ก็คือมีโค้งนะครับ มีความโค้งมีรอยบุ๋มนะครับ ดังนั้นเคสนี้เองเนี่ยหมอมีความจำเป็นนะครับ ที่จะต้องตัดในตัดม้วนนะครับ ตัดม้วนสังเกตเลยว่าม้วนแล้วก็ต่างกันเยอะอีก อีกด้านที่ยังไม่ได้ตัดตกห้อยกว่าด้านกว่าด้านที่ตัดแล้วเยอะนะครับ แล้วก็พอหมอม้วนปุ๊บก็ทำให้หยดน้ำคนไข้ได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ หมอตัดมีเคสนี้มีความจำเป็นต้องตัดนอกเพื่อดึงให้บริเวณกรูฟหรือรอยโค้งด้านบนนะครับ ดูเรียบลงนะครับ ดูหลุมน้อยลงนะครับ แล้วนอกจากนั้นยังต้องรักษารูจมูกนะครับ ไม่ให้ตีบแฟบเกินไป ให้สัดส่วนของปีกที่เหลืออยู่กับปลายจมูกของคนไข้ที่กลมโตนะครับ ได้สัดส่วนกันนะครับ ถ้าตัดมากไปก็จะเจอแต่ปลายจมูกนะครับลืมบอกไปว่าเคสนี้คนไข้ก็เคยตัดปีกมาหนึ่งรอบนะครับ เคสนี้ก็เป็นเคสแก้ปีกด้วย